ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมกิจเคทีนะครับ และวันนี้ผมก็ได้มากับน้องวันนะ
สวัสดีครับ
ครับ และวันนี้ผมกับวัดก็มาเดินป่ากันนะ ซึ่งเราเดินตั้งแต่เช้าแล้วพี่ๆ คือตอนนี้ก็เป็นเวลา9 โมงแล้วนะ เราเดินตั้งแต่เกือบๆ 6 โมงอะตอนนี้ก็9 โมงแล้ว คือเราเดินมานานมากนะ ซึ่งตอนนี้ผมกับวัดอะเหนื่อยมาก เราจะต้องหาที่พักนิดหน่อยนะ เพื่อเก็บแรงไว้เดินกลับอีกนะ ซึ่งผมนึกได้ว่าตอนที่ผมนั่งอยู่แถวนี้ผมพอนึกได้ว่าแถวเขาฝั่งนั้นอะมีจุดที่ผมเคยเจอน้องวัดอยู่นะ ซึ่งมันจะต้องเดินไปอีกไกลพอสมควรนะพี่ๆ ซึ่งมันจะเป็นแบบหลุมหน้าผาใหญ่ๆนะ ตรงที่ผมเจอน้องวัดอะซึ่งผมจะพาน้องวัดไปดูตรงจุดนั้นนะ ว่าน้องวัดอะจะจำได้ไหม แต่ผมว่าน้องวัดน่าจะจำไม่ได้นะ เพราะว่าตอนที่ผมเจอน้องวัดยังเด็กอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาน้องวัดไปนะ ไปเปล่าวัด
ไป
ไปเหรอ เดี๋ยวพี่จะพาไปนะ ครับ เดี๋ยวผมจะพาน้องวัดไปนะ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะ ไปกันทุกคน ครับ ก็ตอนนี้ผมกับน้องวัดก็จะเดินทางไปแล้วนะ ซึ่งมันอยู่เขาฝั่งนั้นเลยเราจะต้องข้ามฟากไปนะ และวันนี้เราก็ได้พาน้องหมามาตัวหนึ่งนะ ซึ่งมาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางกับเรา ครับเดี๋ยวเราจะหาทางเข้าก่อนนะ ซึ่งผมก็จำทางไม่ได้ ต้องค่อยๆดูไปนะ ป่าที่ผมเดินมาเนี่ย ใช้เวลาเดินนานมากนะ3 ถึง 4 ชั่วโมงเลยกว่าจะมาถึงนี่แล้วก็ผมเขาที่ผมเดินมาข้ามมาตั้ง2 ถึง 3ลูกเลยนะ วัดทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ลงไปทางด้านล่างนี่เลย ผมพอจำได้หน่อยๆนะในทางที่ พี่ๆเราจะข้ามฟากกันละ เราจะข้ามไปยังภูเขาอีกลูกแล้วนะ ซึ่งเนี่ยมันจะแบ่งฝั่งเป็นแบบนี้เลยพี่ๆร่องน้ำเนี่ยเป็นจุดแบ่งฝั่งให้เรานะ เดี๋ยวเราเดินข้ามแม่น้ำกัน ซึ่งน้ำพวกนี้ไม่มีแล้วนะเมื่อก่อนเป็นทางน้ำไหล ลงมาทางนี้เลยวะทางนี้ ทางซ้ายมือ ผมจะ คอยบอกน้องวัดให้เดินทางแบบนี้นะเพื่อ จะได้ความคุ้นชินนะ ด้านล่างนี่วัด คือเมื่อเช้าผมก็ไม่ให้น้องวัดมาแต่น้องวัดขอมาผมก็ ต้องพามานะเพราะว่าน้องวัด อยากมาจริงๆ ทางนี้วัด ทางนี้เลย ผมจะ คอยชี้ทางให้น้องวัดเดี๋ยวให้น้องวัดอยู่ข้างหน้าผม เวลาเกิดอะไรขึ้นจะได้ดู คอยช่วยทันนะ ทางนี้วัดเลี้ยวมาเลย ขวามือ เดี๋ยวผมคิดว่าตรงแถวนั้นน่าจะมี หิน ก้อนใหญ่ๆเอาไว้ให้พักแน่ๆเลยเดี๋ยวผมจะ เข้าไปนั่งพักก่อนนะซึ่งเพราะว่าผมร้อนมากเลย เราจะพาน้องวัดไปนั่งกินน้ำหน่อย ไป ทางนี้วัดทางนี้ รองเท้าตก ไปเดินมาเลย อากาศคือร้อนมากเลยนะตอนนี้ เดินได้นิดเดียวคือเหงื่อแตกละ ถ้าเกิดว่าผมเจอจุดล้างหน้าที่มีบ่อน้ำอะไรก็ผมก็จะล้างหน้าสักหน่อยแหละ ถ้าไม่มีก็ต้องใช้น้ำที่กินนะ นี่ทางนี้เลย เราจะต้องค่อยๆเดินไปนะเพราะว่ายังจำนี่ทางนี้วัด โอเคครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นกล้อง หน้านะเพื่อจะได้ ให้ผมนำหน้าไปก็น้องวัดตามผมมานะ โอเคครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นกล้องหน้านะเพราะว่า น้องวัดก็ไม่รู้ทางนะผมก็จะเดินนำทางให้น้องวัด ซึ่งใช้น้องวัดตามหลังผมเลยเนี่ย นี่ครับน้องวัดเดินตามหลังผม ซึ่งน้องหมาที่ผมนำมาด้วย เดินนำหน้าไปแล้วมั้งนะ ซึ่งผมไม่เห็นแล้วตอนนี้ น้ำนะ แป๊บนึงครับน้องวัดติดหนามพี่ แก้วได้ยัง เดินช้าๆนะไม่ต้องรีบ โหพี่ๆเจอก้อนหินขนาดใหญ่นะ ซึ่ง ลมมากเลยนะตรงแถวเนี้ย ก้อนหินขนาดใหญ่ ครับน้องหมาเราก็นำหน้าไปแล้วนะนี่พี่
เอ๊ะบ้านน้ำ
ไหนน้ำ โหพี่ๆเจอน้ำด้วย แป๊บหนึ่งนะ ผมก็น้องวัดขอพักกินน้ำก่อน
ไหนนะ
เจอน้ำด้วย มีแอ่งน้ำด้วยนะพี่ๆนี่เดี๋ยวผมให้ดู น่าจะเป็นน้ำจาก น้ำค้างจากฝนนะน่าจะเป็นแบบนั้นอะ ซึ่งมันค้างไว้บนโขดหินนะ โอเคครับเดี๋ยวผมกับน้องวัดจะล้างหน้าก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เหงื่อแตกเยอะมาก ไปกันครับ ระหว่างที่ผมนั่งรอผมเห็นแก้วใบหนึ่งนะซึ่ง ของใครไม่รู้นะเหมือนเป็นหม้อพี่ๆเหมือนกับว่าเขาเอามาตักน้ำนะตรงเนี้ย หยิบมาให้พี่หน่อยวะ นี่นะ ผมเห็นมันแขวนอยู่ไว้อยู่บนไม้นะ ซึ่งไม่รู้ว่าใครมาแขวนเอาไว้นะ เดี๋ยวผมจะพาน้องวัดล้างหน้าก่อน ไป อ่ะ ล้างหน้าเลยวะ ยังไงบ้างสดชื่นปะ ได้ยัง
แล้ว
น้ำนี่คือใสมากๆเลยนะไม่มีอะไรเลยเนี่ย ผมจะล้างหน้าต่อเลยพี่ เก็บทีเดียวไหม ร้อน นั่งพักก่อน นี่วัดน้ำอยู่ในกระเป๋านี่ นี่น้ำขวดนึง ยุงนี่เยอะมากๆเลยนะขนาดเป็นตอนเช้าเนี่ย เพราะ ก็เดี๋ยวเราก็เดินใกล้ไปใกล้ๆถึงที่จุดที่น้องวัดผมไปเจอนะซึ่งอยู่ข้างหน้านั้น ไม่ไกลพอสมควรเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วพี่ๆรอน้องวัดกินน้ำกัน กินเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ครับเดี๋ยว เราเตรียมตัวไปกันต่อดีกว่า ไปกันครับ ก็ครับตอนนี้ผมกับน้องวัดก็พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งผมกับน้องวัดก็จะเดินทางต่อละ เรากินน้ำกินอะไรเรียบร้อยนะโอเคครับ วัดเหนื่อยไหม
เหนื่อย
ให้เหนื่อยอย่างตอนนี้
ไม่เหนื่อยละ
ไปเดี๋ยวไปเดินทางต่อไป เราเดินทางกันต่อเลย น้องวัดนี่คือเดินทางเก่งมากนะป่าเนี่ยเพราะว่าเดินบ่อยมากเมื่อก่อนเดินกับพ่อผมเยอะมากตอนที่ ยังไม่ได้มาเดินกับผมนะ ทีนี้ก็ดีนะมี น้องหมามาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางกับเราด้วย มาทางนี้นะวัด มาทางนี้ เดินดีๆนะ ครับตอนนี้เราเดินใกล้ถึงแล้วนะ ซึ่งอยู่ด้านล่างนี่เองพี่ๆ เดี๋ยวเราจะพาน้องวัดเดี๋ยวผมจะพาน้องวัดลงไปดูนะ แต่น้องวัดน่าจะจำไม่ได้นะเพราะว่าตอนนั้นน้องวัดยังเด็กอยู่ เดินดีๆวัดเดินลงตามทางเลย เดี๋ยวตก ต้นไม้ขนาดใหญ่เลยนะพี่ๆรากสวยมากเนี่ยพี่ๆดู เขาเป็นที่พักได้เลยนะ นี่ข้างล่างนี่เลยพี่ๆ ข้างล่างนี่เลยนะ ที่ผมเจอน้องวัดครั้งแรกอะ ตามหลังพี่มาแล้วเดี๋ยวตกมันเป็นหน้าผา ครับเรามาถึง นี่พี่ๆข้างล่างนี่เลย อยู่นี่นะอย่าเดินลงมา รออยู่เนี่ย เดี๋ยวผมขอถอดกระเป๋าออกกันนะ รออยู่นี่แหละวัด โอเคครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆลงไปดูนะ โอเคครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆลงไปดู มีต้นอะไรไม่รู้นั่น มีดอกด้วย ผมต้องลงอย่างระมัดระวังนะเพราะว่า มันเป็นหน้าผาสูงมากเลยพี่ น้องวัดรอผมให้รออยู่ด้านบนนะ นี่พี่ผมเจอน้องวัดนั่งแอบอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งน้องวัดอะ โดนทิ้งมาหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ แล้วก็ข้างล่างก็ นี่นะ มันอยากจะบอกว่ามันลึก ก็ น่ากลัวมากเลยนะ ข้างล่างก็เป็นทางลงไปเหมือน ปกติเลยนะ มดเยอะมากเลยพี่ ผมออกก่อน วันนี้พี่เจอวัดตรงเนี้ยจำได้ปะ จำได้ด้วยเหรอ จำได้ปะ
จำได้
จำได้เหรอพี่เจอวัดตรงนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ย วัดมานั่งแอบอยู่ตรงเนี้ย ร้อนมากพี่ ก้อนหิน ปิดหมดเลยนะเนี่ยข้างในเลยพี่ที่ผมเจอน้องวัดอะ รากไม้ก็คือ น่าจะต้นไทรเปล่าไม่รู้นะเพราะผมไม่รู้จักพันไม้เท่าไหร่ รากพี่ดูดิ รากคือเยอะมากแล้วก็ ลงมาข้างล่างเนี่ยผมดู สวยมากเลยนะรากของมัน ข้างในก็มีรูอะไรไม่ ขอดูแป๊บหนึ่งนะ ข้างในมีรูอะไรไม่รู้ เราจะต้องเดินอย่างระมัดระวังนะเดี๋ยวตก ข้างในมีรูด้วยนะ แต่ผมไม่เข้าไปยุ่งดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเรา เดินทางกลับไปยังจุดเมื่อกี้กันดีกว่าเดี๋ยวเราไปนั่งพัก เล่นนิดหน่อยก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะพี่ไปกันครับ โอเคครับผมก็เดินออกมายังจุดตรงที่ผมเดินลงไปเมื่อกี้แล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปยังจุดที่เรา ล้างหน้าเมื่อกี้ละไปวัดเราเดินทาง ไปล้างหน้ากันต่อดีกว่า เพราะอีกนิดหน่อยเราก็จะเดินทางกลับละ เดินขึ้นไปทางนี้ จำทางได้เปล่าวะ จำทางที่เดินลงมาเมื่อกี้ได้ป่ะ นี่ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวเดินทางนั้นเลย คือน้องวัดนี่อยากเดินป่ากับผมมากนะ น้องวัดบอกว่า อยากจะเดินป่าถ่ายคลิปแบบผมอะถ้าโตขึ้นอะผมก็ให้น้องป่าน้องวัดมาเดินป่าเรียนรู้กับผมนะ ทางนี้วัด เดินขึ้นมาเลย ข้างหน้าก็จะถึงละ นี่ครับเรามาถึง ยังจุดล้างหน้าแล้วเดี๋ยวผม กำลังว่าจะนั่งเล่นแถวนี้ ตรงนี้แหละสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยเดินทางกลับ ก็ครับตอนนี้ก็มานั่งพักนะพี่ๆซึ่งตอนนี้ก็เหนื่อยมากๆเลยจะให้น้องวัดพักกินน้ำสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวก็อีกไม่นานก็จะเดินทางกลับกันแล้ว ร้อนปะ
แล้ว
จะไปไหน
ไปเล่น
อย่าไปเล่นไกลนะ เล่นตรงนี้พอ น้องวัดจะเดินเล่นหน่อยหนึ่งนะ ผมไม่กล้าให้น้องวัดไปเดินเล่นไกลนะ เพราะว่าเดี๋ยวเป็นอันตรายเดี๋ยวผมช่วยไม่ทันนะพี่ๆ วัดจะเดินขึ้นไปแล้วพี่ๆ ผมร้อนมากเลยนะตอนนี้ ระวังด้วยนะ ระวังตกหิน น้ำนี่ผมว่าผมน่าจะใช้ได้อีกหลายรอบเลยนะ ถ้าผมมาเนี่ย เพราะมันเป็นน้ำสะอาดมากพี่ๆ ก็ เดี๋ยวอีกไม่นานจะเดินทางกลับมาละ เพราะว่า มันเริ่มใกล้เที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปกินข้าวกันอีก ข้าวที่นำมาช่วงเช้าก็คือหมดแล้วนะ รอน้องวัดไปเดินเล่นนิดหน่อยเดียว น้องวัดกลับมาแล้วพี่ ไม่รู้ว่าไปเล่นไหนมานะเมื่อกี้ เป็นไงวัด
พี่ เจออะไรก็ไม่รู้
อะไรนะ
เจออะไรก็ไม่รู้
นะพี่ๆ น้องวัดเจออะไรไม่รู้ ผมขอไปดูก่อน โอเค เดี๋ยวผมให้น้องวัดนั่งรอตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูสักแป๊บหนึ่งก่อน หาวัด ถือให้พี่หน่อย เดี๋ยวพี่เข้ามา นั่งรอ นั่งรอนี่แหละ เดี๋ยวเล่นนะ พี่ๆ มีคนอยู่ด้วยนะ เมื่อกี้ผมขึ้นไปดู ไปวัดเดี๋ยวขึ้นไปดูกับพี่ ไปวางกระเป๋าไว้ตรงนี้แหละ จะต้องเอามีดไปด้วยนะ ผมไม่แน่ใจ เพราะผมเห็นอยู่ในถ้ำอะไรสักอย่างเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกล้องหน้าดีกว่าพี่ๆ โอเคครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าแล้วนะ ซึ่ง ผมกับน้องวัดจะขึ้นไปดูสักหน่อยนะว่าเป็น อะไรอยู่ด้านบนนะ ไปกันครับ ซึ่งผมจะนำหน้านะ เพราะว่าจะให้น้องวัดอยู่ด้านหลัง ตามมาเลยวัด น้องวัดตามหลังผมมานะ อยู่ข้างในนั่นนะพี่ๆ ซึ่งเราต้องเข้าไปใกล้อีกนะ เพราะอยู่ไกลๆมองไม่เห็นนะ ระวังวัดมานี่ระวัง อย่าเข้าใกล้เยอะ พี่นี่มันฤาษีนี่หว่า อาจารย์น้อง ตะวันนี่ เขามาทำอะไรที่เนี่ย วัดถือเอาไว้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปคุยกับ อาจารย์น้องตะวันก่อนซึ่ง เขามาทำอะไรที่นี่ไม่รู้ ตามพี่มาทำไมกัน แต่เดี๋ยวผมขอเข้าไปคุยหน่อย เมื่อกี้มาชนะแล้วโย
มาเมื่อ
ผมถามว่าท่านอาจารย์ฤาษีอะ มาทำอะไรที่นี่นะซึ่ง ท่านตอบว่า ท่านย้ายที่แล้วนะซึ่งเพราะว่าแถวนั้นอะ มีคนผ่านเยอะนะอาจจะไม่ปลอดภัยท่านก็เลยมาย้ายที่นี่ เดี๋ยวผมขอถามอีกนิดหนึ่งนะ แล้วตะวันวะ
โอเอ
ผมถามว่าตะวันอยู่ไหนนะท่านฤาษีบอกว่า ตะวันนะ กลับไปแล้วนะกลับไปหาชัยแล้ว ครับเดี๋ยว เนโอทงโย
อืม
เนโอแล้วเกิดอ่ะ
อืม
แล้วที่เนี่ย เจน่ะเชื่อ
อืม
นะ เห็นไหม ท่านบอกว่า ผมถามว่าน้ำตรงนั้นใช่ของท่านไหมนะ ซึ่งมันมีนะ แก้วท่านบอกว่าเป็นของท่านนะ ผมได้ใช้ของท่านไปผมก็ขอไปเรียบร้อยเมื่อกี้นะท่านบอกใช้ได้นะ ซึ่งท่านมาประจำศีลที่นี่ละ ซึ่งไกลมากๆเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ยพี่ อยู่ด้านในคือมืดมากเลย โอเคครับเดี๋ยวผมไม่รบกวนท่านดีกว่าเดี๋ยวให้ท่านได้พักผ่อน จำศีลไว้ก่อนนะ ซึ่งเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวผมจะพาตะวันมาเยี่ยมหาท่านนะ ซึ่งตะวันยังไม่ได้บอกผมเลยนะว่าท่านย้ายมาที่นี่ละ ครับเดี๋ยวผมกลับไปกราบไหว้ท่านอีกรอบหนึ่งก่อนเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับละ เดี๋ยวผมไปรบกวนท่านเยอะกว่านี้อีก อ่ะ วัด ถือให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ครับไปกราบไหว้ท่านพี่ นี่ถ่ายได้
เออ
ครับผมไปกลับไหว้ท่านฤาษีเรียบร้อยนะท่านฤาษีบอกว่า เดินทางกลับดีๆนะ ครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่า ผมเพิ่งจะรู้เลยนะว่าท่านฤาษีย้ายมาที่นี่ เราเดินทางกลับกันดีกว่าเดี๋ยวไปรบกวนท่านเยอะกว่านี้ เดี๋ยวว่างๆผมจะนำของมาถวายท่านนะ ซึ่งคราวที่แล้วพี่ๆถามว่าท่านเอาเนื้อดิบไปทำอะไรคือถ้าไม่ทำพิธีนะซึ่ง ผมกับชายใหญ่แล้วก็น้องตะวันไปทำเรียบร้อยละ ทำพิธีให้น้องตะวันตัดผมอะไรเรียบร้อยแล้วก็เราก็ตัดผมเลยนะ ซึ่งเนื้อดิบนั้นเราถวายให้กับ พวกวิญญาณผีนะที่ตามติดน้องตะวันอ่ะ ท่านฤาษีบอกว่าวิญญาณพวกนั้นอ่ะตามติดน้องตะวันบ่อยมากนะซึ่ง ท่านเห็นแล้วก็บอกว่าถ้าตัดผมอ่ะจะโดนเคราะห์ร้ายนะก็เลยไม่ให้ตัดแต่ถ้าจะตัดก็จะ ต้องนำของมาถวายนะพี่ๆ ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางไปกลับฝั่งที่เราเดินทางมาเลยดีกว่า โอเคครับตอนนี้ผมกับน้องวัดก็เดินออกมาห่างจาก สถานที่ที่ท่านฤาษีอยู่แล้วนะซึ่งผมไม่รู้นะว่าท่านฤาษีย้ายมาอยู่ที่นี่ และท่านฤาษีที่เราเห็นก็คือ อาจารย์ของน้องตะวันนะ ซึ่งท่านคอยดูแลรักษาน้องตะวันมาตลอดนะ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าผมมาครั้งหน้าก็จะนำของมาถวายให้ท่านสักหน่อยนะเพื่อเป็น คำตอบแทนที่ดูแลน้องตะวันอย่างดีนะและ เนื้อสดที่พี่ๆถามอ่ะก็คือเอามาให้ท่านฤาษีทำไมนะท่านฤาษีกินเนื้อดิบหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะพี่ๆคือเอามาถวายให้ภูตผีนะ ก็เพราะว่า น้องตะวันจะตัดผมอ่ะคือภูตผีที่คอยตามน้องตะวันอ่ะคือ ยังไงก็ไม่รู้นะ ถ้าตัดผมก็คือจะเอาชีวิตน้องตะวันก็เราจะต้องเอาเนื้อดิบมาถวายนะมาทำพิธีให้น้องตะวันก็ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเราทำไปเรียบร้อยแต่ไม่ได้อัดคลิปเอาไว้นะเพราะว่ามันเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะก็ไม่กล้าทำเพราะเราก็ไปทำพิธีอย่างเดียวนะพี่ๆและตอนนี้ก็น้องตะวันก็ตัดผมเป็นที่เรียบร้อยละ ซึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะต้องนำของมาถวายเป็นค่าตอบแทนให้ท่านสักหน่อยนะ โอเคครับเดี๋ยว ผมกับน้องวัดก็จะเดินทางกลับนะซึ่ง ผมคลิปหน้าผมก็จะพาน้องวัดมาอีกนะมา ให้ของท่านฤาษีสักหน่อยมาไหมวัด
มา
มาเหรอเดี๋ยวพี่พามานะ เหนื่อยป่ะวันนี้
หนึ่ง
เหนื่อย โอเคครับเดี๋ยวน้องวัดก็เริ่มเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะพี่ๆ ครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะ คลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้